เออ โอ้ยสวยอ่ะ
อ๋อสวยนะสวยนะ
สวยอ่ะ สวยมากเลยโอ้แต่พอเขาแต่งหน้าด้วย Colorista แบบเขาดูลุคเปลี่ยนเลยเนาะ
ใช่ปกติก็เห็นแต่ในละครที่แบบจะแต่งแบบใสๆใช่แต่พอเขาเปลี่ยนปุ๊บก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สวยสวยขึ้นมาเลย
เออ ใสๆ เออ เออ เออเออ โอ้ยสวยมากอ่ะ เออเขาดูแบบเปรี้ยวขึ้นมาเลยเนาะแล้วก็แบบสวยเฉี่ยวขึ้นมาเลยอ่ะ
ครับ
น่าอิจฉาคุณนะคุณแบบว่าได้ใกล้เขาแบบว่าขนาดนี้นะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย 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 มันใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยแล้วคุณก็ต้องมองเขาอยู่อย่างนี้ตลอดนี้เลยเหรอ นั่นไง เผยตัวตนที่แท้จริงออกมาแล้วไง
ไม่น่าเลย
เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
มันกี่เซนเหรอมันกี่เซนที่ห่างกันเนี่ย
จริงๆมันก็มีช็อตที่จมูกโดนนะแต่เขาไม่เอา
ฮะ จริงเหรอ
เออใช่ใช่เขาไม่เอา
จมูกชนจมูกเหรอหรือจมูกชนแก้ม
ชนแก้มชนแก้ม
เหรอ
สรยุทธ์
นี่เป็นพี่ชายของคิมแตฮีเนี่ย
<laughs> อันนี้คิมอะไรอ่ะ
พูดไม่ได้หรอกชื่อเขาอะ
โอเค
ยองยองคิม อ๋อก็มีการสัมภาษณ์กันอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้แถลงข่าวที่ช่อง
อ๋อที่ชอบ อ๋อก็มาสัมภาษณ์กันเฮ้ยพี่สรยุทธ์ก็เหมือนเป็นคนเกาหลีได้เลยนะ
หน้าได้จริงๆคิมแทฮีบอกว่า
เฮ้ย
พี่สรยุทธ์เนี่ย หน้าเหมือนคนเกาหลีมากตอนแรกเขาไม่รู้
อ๋ออ๋อ
ใช่ด้วยการแต่งตัวด้วยอะไรด้วย
อ๋อแล้วก็มีการแต่งหน้าให้ด้วยอย่างนี้เออควรนะควรแต่งหน้าให้พี่สรยุทธ์บ้างเพราะแกลุยเหลือเกิน
ใช่
เออ
อันนี้ก็จะเป็นอะไรโฆษณา
อ๋อลงมาอย่างนี้
ใช่
เออโอ้ยอยากเห็นโฆษณาตัวจริงเลยอ่ะ
แล้วโอ้โหเชื่อไหมว่าเขา อดทนมากนะเขา
เออเออ
นัดเขาตั้งแต่เช้าแล้วถ่าย
เออ
แบบโอ้โหแน่นมากอะครับก็เขาก็ยังแบบยิ้มสดใส
เหรอ ตั้งแต่กี่โมงอ่ะตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่6 โมง
เหรอ
5-6 โมงใช่
แล้วจะถ่ายจนถึงกี่โมงอะ
เที่ยงคืนครับผม
เหรอ อ๋อนี่เป็นฉากในงานเลี้ยง
นี่
เออสวยเนาะเออเข้าใจแล้วว่าทำไม Colorista เลือกเขาเป็นพรีเซนเตอร์เชิญค่ะขอ